สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาชมวัวไทยพื้นบ้านครับแม่ลูกนะครับพร้อมย้ายบ้านนะครับตัวนี้ครับเป็นลูกตัวผู้ครับ ของว่าเป็นลูกสายกลมนะครับนี่ เป็นแม่ลูกครับลูกหนึ่งเดือนครับนี่เป็นลูกตัวผู้ สวยๆงามๆครับวัวอยู่บ้านหนองเอียนครับตำบลเขาคอกครับ ตำบล เขาคอกอำเภอประโคนชัยครับจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ตัวนี้พร้อมย้ายบ้านนะครับ เปิดไว้ที่ สี่สิบห้า นะครับหรือว่า สี่หมื่นห้าพัน บาทครับตัวนี้ครับท่านใดที่สนใจก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับที่ใต้คลิปนะครับนี่ เป็นวัวไทย ลูกผสมครับไทยพื้นบ้านลูกผสม นี่ดูท้ายครับ หางหาง ขาครับ นี่ครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทนี่ แม่ลูกครับนี่ ท่านใดที่กำลังหาครับนี่ แม่สูงเกือบร้อยสามสิบนะครับนี่ ปากใหญ่ครับเลี้ยงง่ายครับผมดูลักษณะไปแล้วเลี้ยงง่ายครับวัวไทยพื้นบ้านครับ ให้ลูกปีต่อปีแน่นอนครับ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JK เกษตรฟาร์มด้วยนะครับนี่ สวยๆงามๆทีเดียวครับนี่นี่ ดูดีๆครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทครับ ดูครับปากปากกว้างอยู่ครับเป็นหูสั้นวัวไทยพื้นบ้านวัวกระโดนครับ ลักษณะนิสัยดีครับ เอาไปเลี้ยงสักพักครับเอาไปขุนอีกสัก ก็ได้ต้นทุนคืนครับเพราะว่าตัวผู้ ก็จะเริ่มใหญ่โตขึ้นแล้วก็ จะคืนทุนไวครับนี่ วัวดีไม่มีตำหนิครับนี่ ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับจากคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ